สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการสร้าง Blogger นะครับร่วมกับ Dialogflow แล้วก็ Line Chatbot นะครับทำไมต้องมาสร้าง Blogger นะครับ Blogger คืออะไรนะครับ Blogger ก็คือเว็บบล็อกนะครับที่ให้บริการเราฟรีนะครับโดยไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับเมื่อเราสมัครแล้วนะครับเราก็เหมือนกับมีเว็บฟรีนะครับพอเรามีเว็บฟรีแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะนำข้อมูลต่างๆนะครับขึ้นไปไว้บนเว็บนะฮะเวลาที่ User นะครับเข้ามาคุยผ่าน bot นะครับอะไรที่เป็นข้อมูลนะครับที่เราจะต้องใช้ในการให้ข้อมูลหรือว่าตอบคำถาม แทนที่เราจะมานั่งพิมพ์ตอบนะครับหรือว่าไปทำแบบ Line แชทอย่างเดียวนะครับเราก็อาจจะใช้วิธีการลิงก์ข้อมูลนะให้ไปอ่านบน Blogger ของเราเลยนะครับมีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาลุยกันในคลิปนี้กันเลยนะครับ
ครับเออนี่อาจารย์เลย ศึกษาห้องไหนครับ
หนึ่งทับสามประกาศได้ไหมมื่น
มื้อนี้ครับมื้อนี้
ประกาศมาเห็นว่า
นี่จักหน่อยละ
จังหน่อยเนาะ
จักหน่อยมันเป็นถาคนอยู่
แม่นมันยังถามอยู่
ผู้เดียวก็พอเนาะ
ผู้เดียวผู้เดียวผู้เดียวรับทราบ
ขันน้ำไป
อืมอืม
ขอบคุณครับ
<coughs> ครับผม อันดับแรกเลยนะครับอ่าเราก็เปิด Google ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับในช่องค้นหาให้พิมพ์คำว่า blogger นะครับ B L O G G ครับ G G E R อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็คลิกค้นหาได้เลยครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเห็นเว็บขึ้นมานะครับ blogger dot com นะครับ create unique and beautiful blog นะฮะ ให้เราคลิกเมนูนี้เข้าไปเลยครับ โอเคนะครับ เมื่อเข้ามาครั้งแรกนะครับ นี่คือหน้าตานะครับของ Blogger ที่เราจะสมัครนะครับ จากนั้นนะครับให้ทำการนะครับสร้างบล็อกของคุณตรงนี้นะครับ คลิกเลยนะครับ จากนั้นนะครับเขาจะให้เราเลือกบัญชีนะครับที่เราจะใช้ในการสมัครหรือว่าในการสร้างนะครับ ในที่นี้ผมก็จะใช้ Gmail นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ป้อนรหัสผ่านครับ เสร็จแล้วก็นะครับอ่ะรหัสผ่าน โอเคนะครับ เมื่อเราป้อนรหัสผ่านเข้ามาเรียบร้อยนะครับ นี่คือหน้าตาแรกในการสมัคร Blogger นะครับ เราก็นะครับใส่หัวข้อบล็อกของเราขึ้นมานะครับ ในที่นี้นะครับเราจะทำบล็อกเกี่ยวกับอะไรนะครับ ในที่นี้ผมจะมาทำบล็อกเกี่ยวกับระบบ Line Chatbot นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ ผมก็จะตั้งชื่อหัวข้อขึ้นมาเลยนะครับ ว่าเป็น Line Chatbot นะฮะ Line Chat Bot โอเคนะครับ Line Chatbot จากนั้นที่อยู่นะครับที่อยู่ก็หมายถึง ยู อาร์ แอล หรือว่า address ของ blogger ของเรานะครับจะชื่ออะไรนะครับ ในที่นี้นะครับเราก็อาจจะเอาหัวข้อนะครับมาเป็นที่อยู่เลยก็ได้นะครับ หรือถ้ามันยาวไปนะครับ ถ้ามันยาวไปก็ลองนะครับเอาให้มันสั้นลงดูซิว่ามันจะใช้ได้ไหมนะครับ สมมติว่าผมจะเหลือแค่คำว่า bot เฉยๆนะครับ bot blogspot com อย่างเงี้ยนะครับ เราก็คลิกเข้าไปครับ และมันจะตรวจสอบนะฮะว่ามีคนใช้ไปหรือยังหรือใช้ได้หรือเปล่านะครับ มันก็บอกว่าขออภัยนะครับ ที่อยู่บล็อกนี้ไม่สามารถใช้งานได้อ่าโอเคนะครับ ผมก็จะเพิ่มเข้าไปอีกนะฮะ chatbot ผมจะเพิ่มคำว่า chatbot เข้าไปนะครับ chatbot blogspot com อ่าชื่อนี้สินะครับ ขอดูซิใช้ได้ไหมนะฮะก็ยังใช้ไม่ได้อีกนะครับ ขออภัยนะฮะอ่าผมใส่คำว่า Line เข้าไปอีกนะฮะ Line Chatbot อ่าพอใส่คำนี้เข้าไปที่อยู่บล็อกนี้สามารถใช้ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะที่อยู่หรือว่า address นะครับของบล็อกเราเนี่ยนะครับเราจะต้องนะครับไม่ซ้ำกับใครนะครับ เพราะฉะนั้นจะตั้งชื่ออะไรนะครับ ก็จะต้องลองเปลี่ยนชื่อนะครับ ถ้ามันซ้ำนะครับ แบบตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้ เปลี่ยนอยู่ สาม ครั้งถึงจะได้นะฮะจะต้องไม่ซ้ำกับใครนะฮะทีนี้นะครับเมื่อได้ชื่อหัวข้อแล้วนะครับ แล้วก็ได้ที่อยู่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเวลาเราจะเอาไปใช้งานเราก็จะอ้างถึงตรงนี้นะครับ line chatbot blogspot com นะครับมันก็จะเข้ามาที่ Blogger ของเรานะครับ ทีนี้ธีมนะครับธีมก็คือหน้าตาของบล็อกนะฮะถ้าเราอยากเขียนบล็อกนะครับเป็นบทความทั่วๆไปนะครับ เราก็มาเลือกบล็อกสวยๆงามๆก็แล้วกัน แต่ในที่นี้นะครับจุดประสงค์ของเราจริงๆนะครับ ผมต้องการที่จะเอามาใช้สำหรับแชร์ข้อมูลข่าวสารเฉยๆ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้เน้นนะครับว่าจะต้องมีรูปแบบอะไรเลยนะครับ เพราะว่าเราอาจจะทำเป็นรูปภาพกราฟิกเข้ามา หรือเอาไฟล์ พี ดี เอฟ อัปโหลดเข้ามาแทนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับธีมเอาตัวไหนก็ได้นะครับ ผมก็จะเอาตัวที่มันเลือกให้นี่แหละคือร่วมสมัยนะครับ จากนั้นกดปุ่มสร้างบล็อกได้เลยครับ ตรงนี้ครับอ่าเรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อทำการสร้าง Blogger ให้เราเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้หมายความว่านะครับ เราอยากจะจดทะเบียนไหมนะครับหาเป็นโดเมนที่เป็นของเรานะครับ ตรงนี้จุดประสงค์ของเราก็คือเราต้องการใช้ฟรีนะครับ เราไม่ต้องการจะมาทำเป็นโดเมนเป็นทางการอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็บอกว่าไม่เป็นไรนะครับข้ามไปก่อนนะครับ ถ้าสนใจอยากเสียเงินตอนหลังถึงจะมาทำนะ แล้วก็คลิกไม่เป็นไรโอเคนะครับพอคลิกไม่เป็นไรเสร็จนะครับมันก็จะมีตรงนี้ขึ้นมานะครับกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เป็นคำอธิบายให้เราเข้าใจนะครับว่าถ้าเราใช้ Blogger แล้วนะครับคุกกี้อะไรต่างๆนี้นะครับหรือว่า หน้าที่ประกาศอะไรพวกนี้นะครับเราก็ไม่ต้องสนใจนะครับเพราะว่า เราจะใช้งานเขาแล้วนะครับยังไงเราก็ต้องยอมรับอยู่นี้นะครับโอเคนะครับตรงนี้เราจะปิดก็ได้นะครับอ่าเสร็จแล้วเราก็จะเหลือแค่นี้นะครับ ทีนี้นะครับเนื่องจากว่านะครับเรายังไม่มีบทความอะไรเลยนะครับ จริงๆแล้วถ้าเราต้องการจะสร้างบทความขึ้นมาสักหนึ่งบทความนะครับเราก็มาคลิกที่บทความใหม่ตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ในที่นี้นะครับผมจะยังไม่สร้างบทความใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมสนใจที่นะครับจะสร้างหน้าเว็บขึ้นมานะครับเพื่อจะนำข้อมูลนะครับขึ้นมาใส่เป็นหน้าเว็บนะครับเพราะฉะนั้นผมก็มาที่หน้าเว็บตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็จะมาที่หน้าเว็บใหม่นะครับหน้าเว็บใหม่ก็คลิกเข้าไปครับ แบบนี้นะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับมันก็จะขึ้นหน้าเว็บตรงนี้ขึ้นมานะครับเสร็จแล้วนะครับชื่อของหน้าเว็บเห็นไหมครับตรงนี้ชื่อของหน้าเว็บ เราก็วางแผนเลยนะครับว่าแต่ละงานแต่ละข้อมูลที่เราต้องการนะครับเราต้องการที่จะนะครับเอาข้อมูลอะไรมาทำบ้างนะครับอย่างเช่นนะครับสมมติว่าผมกำลังทำ bot ของโรงเรียนนะครับ ผมต้องการนะครับอยากให้หน้านี้ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับการรับสมัครนักเรียนนะครับในปีการศึกษา สองห้าหกสาม นะฮะ ผมก็ไปสร้างนะครับโปสเตอร์ขึ้นมานะครับอันนี้ใช้เว็บไซต์ที่ชื่อว่า Canva นะครับ canva dot com นะฮะก็ไปออกแบบดีไซน์ขึ้นมานะครับหน้าตาก็ ประมาณนี้ครับเนี่ยเราไปออกแบบมานะฮะ ทีนี้นะครับพอออกแบบเสร็จนะครับเราก็จะเซฟนะครับ ตรงนี้ให้ไปเป็นรูปภาพนะครับ วิธีเซฟก็ไม่ยากนะครับเดี๋ยวว่างๆถึงจะทำคลิปสอนนะครับสำหรับเว็บนี้นะฮะก็ไม่ยากนะครับกดปุ่มดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดอีกทีหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วรอสักครู่หนึ่งนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับอ่าทีนี้นะครับ ตรงนี้อ๋อเมื่อกี้นี้มันดาวน์โหลดเป็นไฟล์ Acrobat ให้เรานะครับไม่ยากนะครับอ่าเดี๋ยวนำลงมาไว้ที่ Desktop กันแล้วกันนะครับ file name นะฮะ file name ตรงนี้ผมก็จะตั้งชื่อว่าเป็น รับสมัคร รับสมัครนักเรียน โอเคนะครับ รับสมัครนักเรียน สองห้าหกสาม นะฮะ เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ กด Save ครับ เนื่องจากว่าผมออกแบบเป็นแบบโปสเตอร์นะครับ มันก็เลือกให้เรานะครับ เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ พอเซฟเสร็จเราก็ปิดตรงนี้ได้เลยครับ อ่า เซฟก็ปิดได้เลยนะครับ เพราะถ้ากดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่อยากเลือกเป็น พี ดี เอฟ ตรงนี้นะครับ ไฟล์ใช้นะครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้เลือกนะฮะ มันก็เลือกเป็น พี ดี เอฟ ให้ผม ถ้าผมต้องการเป็นแบบรูปภาพล่ะ ก็คลิกตรงนี้ลงมานะครับ แล้วก็มาเลือกว่าเราจะเอา พี เอ็น จี หรือ JPEG นะครับ ผมต้องการให้ไฟล์มันมีคุณภาพหน่อย ผมก็เลือกเป็น พี เอ็น จี นะครับ ก็คลิกตรงนี้ครับ อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มดาวน์โหลดได้เลยครับ อ่า ผมจะดาวน์โหลดอยู่สองแบบนะครับ ให้เห็นความแตกต่างนะฮะ อ่า เรียบร้อย อันนี้จะเป็นนามสกุล พี เอ็น จี นะครับ แล้วก็จะเอาไว้ที่ เดสก์ท็อป นะครับ เป็นรับสมัครเหมือนกันนะครับ รับสมัครนักเรียนนะฮะ นามสกุลเป็น พี เอ็น จี นะครับ ไฟล์นี้ กดปุ่ม เซฟ ครับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ก็ได้ข้อมูลมาแล้วนะฮะ ทีนี้นะครับ ในหน้านี้นะครับ ทำอย่างไรนะครับ เมื่อเราได้หน้าเปล่าๆขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็ทำการอัปโหลดรูปภาพมาใส่เลยครับ เนี่ย ตรงนี้นะฮะ แทรกรูปภาพครับ แทรกรูปภาพ จากนั้นนะครับ ก็เลือกไฟล์ครับ อ่า แล้วเราก็ไปที่ เดสก์ท็อป นะฮะ ไปที่ เดสก์ท็อป จากนั้นนะครับ ก็มาเลือกรูปภาพนะฮะ เมื่อกี้นี้ตั้งชื่อว่ารับสมัครนักเรียนนะครับ สองห้าหกสาม นะครับ เป็นไฟล์ พี เอ็น จี กด Open ครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็คลิกที่เพิ่มรายการที่เลือกครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ มันก็จะเข้ามาในหน้าเว็บของเราแล้วนะฮะ จากนั้นนะครับ คลิกลงไปที่รูปนะครับ คลิกไปที่รูป เราจะเห็นเมนูข้างล่างนะครับ ว่าเราต้องการให้รูปนี้มีขนาดเล็ก ใหญ่ ใหญ่พิเศษ ขนาดเดิมนะครับ อ่า สมมติว่าเราเลือกเป็นใหญ่นะครับ ตอนนี้มันอยู่ปานกลางนะฮะ ใหญ่นะครับ มันก็ขยายออกมานะครับ ถ้าคลิกอีกนะครับ ใหญ่พิเศษ อ่า มันก็จะใหญ่ขึ้นมาขนาดนี้นะครับ ถ้าต้องการขนาดเดิมนะครับ คลิกนะครับ คลิกแล้วก็ขนาดเดิมนะครับ มันก็จะขยายเต็มไปเลยนะฮะ แบบนี้นะฮะ เนี่ยมันก็จะคมชัดเลยนะครับ ขนาดเดิมนะครับ ทีนี้ผมจะเลือกเป็นขนาดเดิมก็แล้วกันนะครับ อ่า มันจะได้เต็มหูเต็มตาหน่อยนะฮะ แบบนี้นะฮะ หรือใครอยากว่ามันจะใหญ่เกินไปก็บอกว่าใหญ่พิเศษก็ได้นะครับ มันก็ให้อยู่ใน เอกสารหน้าเว็บประมาณนี้ก็ได้นะครับ ไม่ผิดนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราออกแบบแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ได้เว็บละนะฮะ ซึ่งนะครับเวลาเราทำเสร็จนะครับ เวลาเราจะใส่หัวข้ออะไรหรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ จริงๆแล้วถ้าทำเป็นรูปภาพก็ไม่ต้องไปใส่หัวข้ออะไรอีก เพราะมันจบที่รูปภาพแล้วนะครับ ความหมายมันนะครับ เสร็จแล้วชื่อตรงนี้เราต้องตั้งขึ้นมานะครับ ว่าหน้าเว็บอะไรนะครับ ผมก็จะตั้งชื่อว่ารับสมัครนักเรียนนะครับ รับสมัครนักเรียน สองห้าหกสาม โอเคนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อทำเสร็จแล้วทำอย่างไรก็ให้กดปุ่มเผยแพร่นะครับ ตรงนี้นะฮะกดปุ่มเผยแพร่ เรียบร้อยนะครับ พอเผยแพร่เสร็จนะครับ เราก็จะได้เว็บตรงนี้ขึ้นมานะครับ เวลาเราเอาเมาส์มาชี้มันก็จะมีคำว่าคุณอยากเข้าไปแก้ไขไหมนะครับ หรือว่าคุณจะลบทิ้งนะครับ หรือว่าคุณอยากดูตัวอย่างนะครับอ่าให้เราลองคลิกที่ดูนะครับ คลิกที่ดู พอเราคลิกที่ดูขึ้นมานะครับเนี่ยเราก็จะเห็นตัวอย่างหน้าเว็บของเรานะครับ นี่คือหน้าตาเวลาเราเปิดเว็บนี้เข้ามานะครับ ซึ่งนะครับเราจะได้นะครับเนี่ย ยู อาร์ แอล หรือว่าที่อยู่ของเพจนี้นะครับ เวลาเราเอาไปใช้งานนะครับ ซึ่งนะครับใน Line Chatbot นั้นนะครับ มันต้องการนะครับ ยู อาร์ แอล ที่เป็น เอช ที ที พี เอส นะครับ ซึ่ง Blogger นี้เขาก็นะครับเป็น เอช ที ที พี เอส ให้เราแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยง่ายนะครับ ในการที่จะชี้ลิงก์นะฮะ เวลาเราสร้างปุ่มนะครับ อาจจะเป็น rich menu หรือว่า button template อะไรต่างๆใน Line นะครับ พอแตะเข้ามาแล้วเราก็จะให้มาเปิดนะครับ เปิดเว็บแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาลิงก์ตัวนี้แหละไปใส่นะครับเนี่ยแล้วก็ copy ลิงก์นี้เลยนะครับเนี่ยคลิกขวาคัดลอกนะฮะ แล้วก็เอาไปวางลิงก์นะครับ อยู่ในนะครับ rich menu อย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราดูตัวอย่างนะครับ ถ้าเรายังไม่พอใจเราก็กลับมาแก้ไขตรงนี้ครับ คลิกไปที่แก้ไข รูปยังเล็กไปนะครับ ผมยังให้รูปใหญ่กว่านี้ก็คลิก แล้วก็ขนาดเดิม ขนาดเดิม เสร็จแล้วก็นะครับตัวเลือกอ่าตัวเลือกมาคลิกที่ตัวเลือกนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกที่ตัวเลือก มันจะมีเรื่องของนะครับความคิดเห็นโหมดเขียนอะไรพวกนี้นะครับ ตัวนี้ให้เลือกเป็นไม่อนุญาตนะครับ ก็คือให้ซ่อนข้อมูลนะฮะ คลิกที่ไม่อนุญาตแล้วก็ซ่อนข้อมูลนะครับ จากนั้นกดปุ่มเสร็จสิ้นอ่าแล้วก็อัปเดตอีกทีหนึ่งครับ เรียบร้อยนะครับ เมื่ออัปเดตเสร็จนะครับ ลองเช็คดูใหม่โดยการคลิกที่ดูอ่าเห็นไหมครับ ข้อมูลทีนี้มันจะเต็มพื้นที่สวยงามแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ข้างล่างก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ไม่มีใครมาคอมเมนต์อะไรเราได้นะครับ เพราะว่าเราต้องการแค่จะโชว์ข้อมูลนะครับ เรียบร้อยนะครับ ปิดนะครับ อันนี้โชว์ตัวอย่างนะฮะ ทีนี้นะครับถ้าต้องการอยากทำใหม่นะครับหรือลบทิ้งก็กดลบนะครับ ทีนี้ถ้ามีเรื่องอื่นๆนะครับอยากทำนะครับก็ไปที่หน้าเว็บใหม่ตั้งชื่อเหมือนตัวนี้แหละนะครับเช่นเวรคุณครูในโรงเรียนเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้ของครูในโรงเรียน ปฏิทินวิชาการอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เพิ่มเพจได้เรื่อยๆนะครับสำหรับใช้ในการบริหารจัดการข้อมูลของเราโอเคนะครับ เมื่อทำตัวนี้เสร็จอ่ะทีนี้นะครับเรามาดูว่านะครับเราควรจะตั้งค่าอะไรได้บ้างนะครับในใน Blogger ที่เราสมัครเข้ามานะครับ อย่างเช่นนะครับ ตั้งค่านะครับอ่ามาที่การตั้งค่าคลิกเข้าไป พอคลิกที่ตั้งค่าตรงนี้นะครับมันจะมีคำว่าชื่อขึ้นมานะครับ ตรงนี้เราต้องการเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรก็ได้นะครับตรงนี้นะฮะถ้าต้องการเปลี่ยนชื่อก็คือคลิกมาที่แก้ไขนะครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับ ในที่นี้นะครับสมมุติว่าผมต้องการเปลี่ยนชื่อเป็น ระบบ ภาษาไทยภาษาไทยนะฮะ ระบบ แจ้ง ข้อมูล อัตโนมัติ อ่าสมมติว่าผมอยากแจ้ง เปลี่ยนชื่อนะครับเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับเสร็จแล้วก็คำอธิบายนะครับ ทีนี้เนื่องจากว่าเราไม่ได้นะครับเราไม่ได้ทำเป็นบล็อกที่ไปนำเสนอเนื้อหาบทความนะฮะ เพราะฉะนั้นคำอธิบายพวกนี้ก็ไม่ต้องใส่นะครับไม่จำเป็นเลยนะครับหรือแม้แต่ชื่อไม่ต้องเปลี่ยนก็ไม่ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับอ่าอันนี้ลองเปลี่ยนให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆว่ามันเปลี่ยนได้ไหมนะครับ ส่วนที่อยู่ของบล็อกนะครับก็เอาตามนี้แหละนะครับเวลานำไปใช้งานนะครับ แล้วก็ เอช ที ที พี เอส ไม่ต้องทำอะไรนะครับสิทธิ์ก็คือเรานี่แหละเป็นคนดูแลนะครับ อ่าแล้วก็ โพสต์ความคิดอ้าวยังไม่ได้บันทึกโทษทีนะครับบันทึกการเปลี่ยนแปลง โพสต์ความคิดเห็นพวกนี้นะครับเราก็ไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลยนะครับอีเมลภาษานะฮะ ก็ปล่อยเป็นค่า default เขาไว้เลยนะครับไม่มีอะไรนะครับ จากนั้นนะครับมาที่ รูปแบบเราก็ไม่ต้องใช้นะฮะรูปแบบ ถ้าต้องการใช้ รูปแบบอย่างเช่นเป็นองค์กรของเรานะครับ เฟ favicon นะครับหรือ favicon ตรงนี้นะครับถ้าเราต้องการเปลี่ยนนะครับสัญลักษณ์นี้นะครับเราก็จะต้องไปสร้างรูปสี่เหลี่ยมนะฮะขึ้นมาขนาดเล็กๆนะครับเนี่ยถ้าเราอยากแก้ไขคลิกไปที่แก้ไขเนี่ยเขาจะบอกเลยนะครับว่า ไอคอนตัวนี้นะครับใช้รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดน้อยกว่า หนึ่งร้อย เค นะครับ อ่าเราก็เลือกไฟล์อย่างนี้นะครับ อ่าถ้าเรามีรูปภาพทำไว้นะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมเป็นโลโก้โรงเรียนเราอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับก็กด Open เข้ามา เนี่ยมันก็จะเป็นสัญลักษณ์นะครับแทน Blogger นะครับก็กดปุ่มบันทึกอย่างนี้ อ่ามันก็จะได้สัญลักษณ์นี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้นะครับในการกำหนดค่าต่างๆตรงนี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องให้มันแสดงอะไรเยอะแยะนะครับพยายามเอาออกให้มากที่สุดที่มันเอาออกได้นะครับในส่วนของรูปแบบนะครับ อย่างเช่นเกี่ยวกับฉันให้แสดงไหมให้เห็นไหม คลิกที่ดินสอ ตรงนี้บอกว่าไม่ต้องแสดงนะฮะเพราะว่าเราไม่ไม่ได้เขียนบล็อกส่วนตัวเพราะฉะนั้นไม่ต้องแสดงนะครับก็กดปุ่มบันทึกอย่างนี้นะครับ เกี่ยวกับฉันค้นหาบล็อกนี้ให้มีไหม บอกว่าไม่เอาไม่มี เอาเครื่องหมายถูกออกบันทึก ส่วนหัวนะครับให้มันแสดงคำว่าระบบแจ้งเตือนข้อมูลมัดให้มันแสดงไหมอ่าตัวนี้ให้มันแสดงไหมนะครับ ถ้าแสดงให้แสดงชื่อว่าอะไรนะครับถ้าเราอยากเอาไว้ก็ได้นะครับถ้าเราไม่อยากให้มันแสดงก็เอาออกนะฮะอย่างเงี้ยเอาออกไปเลยนะครับก็ไม่ผิดนะครับมันขึ้นอยู่กับเรานะฮะขึ้นอยู่กับเราว่าเราต้องการให้แสดงข้อมูลอะไรบ้างนะครับ บันทึกนะครับถ้าเราต้องการแก้ไขอยากให้มันแสดงเราก็กลับมาแก้ไขใหม่นะครับคลิกดินสอเข้าไปก็เลือกเป็นแสดงแค่นั้นเองนะฮะ แถบด้านข้างนะครับด้านล่างอ่ะคลิกเข้าไปนะครับ อ่าตัวนี้เอาออกนะครับนำออกไปเลยนะครับ เอาออกไปก็เอาเพิ่มเข้ามาใหม่ได้นะครับมันจะมีคำว่าเพิ่มแกดเจ็ตนะครับถ้าเราต้องการเพิ่มเข้ามา แต่ถ้าเราไม่ต้องการให้มันแสดงเราก็เอาออกนะครับตรงนี้ดินสอนะครับป้ายกำกับ นำออกไปเลยนะครับไม่ต้องมีนะครับ รายงานการละเมิดนะครับไม่ต้องแสดงนะครับกดปุ่มบันทึก การติดตามนะฮะการติดตาม มีไหมอ่าไม่มีนะครับ ทำอะไรไม่ได้เอาออกก็ไม่ได้ เราก็ปิดไปเลยนะฮะ รายการหน้าเว็บอ่ารายการหน้าเว็บให้มันแสดงหน้าเว็บไหมถ้าไม่ไม่แสดงก็เอาออกนะครับหน้าลงหน้าแรกไม่ต้องมีไม่ต้องโชว์นะครับ อ่าเราต้องการให้มันโชว์หน้า เดี่ยวๆเลยนะครับเราไม่ต้องมีหน้า เว็บหน้าหลักหน้าอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าเราต้องการนำมาใช้กับแชท bot นะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เอาออกไปเลยนะครับ AdSense อันนี้เป็นเรื่องของการ หารายได้นะครับ ใครต้องการหารายได้จาก blogger ก็ได้นะครับเขียนบทความ ค่อยๆศึกษาดูนะครับเนื้อความแสดงโพสต์แนะนำไม่เอา ไม่แสดงอะไรสักอย่างนะครับบันทึก บทความบล็อก มีกี่บทความแสดงนั่นนี่ไม่เอานะเอาออกให้หมดนะฮะ นะครับไม่แสดงอะไรสักอย่างนะครับอันนี้เป็นเรื่องของการเขียนบทความแต่เราไม่ได้เขียนบทความนะฮะ เราจะใช้หน้าเว็บแค่นี้นะครับทำเสร็จก็อย่าลืมบันทึกนะฮะหมดหรือยัง บทความที่ได้รับความนิยมไม่มีนะครับเอาออก บันทึกนะครับ การแสดงที่มา อ่าไม่มีโอเคปิดแล้วก็บันทึกการจัดเรียงครับ บันทึกการจัดเรียง เรียบร้อยนะครับ เมื่อบันทึกเสร็จนะครับ เมื่อบันทึกเสร็จตอนนี้ถือว่านะครับรูปแบบนะครับของหน้าเว็บเราเนี่ย ไม่มีอะไรเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องการที่จะมีหน้าหลักหน้าบทความอะไรทั้งสิ้นนะครับ เราสนใจแค่หน้าเว็บนะครับ แล้วก็ มีกี่หน้าก็สร้างหน้าเว็บใหม่ขึ้นมานะครับ สร้างหน้าเว็บใหม่ขึ้นมา จากนั้นเว็บนี้จะทำเรื่องอะไร เช่นต่อไปเป็นเรื่องเวรอย่างเงี้ยก็เอาเวรเข้ามานะครับ ทีนี้นะครับ ทีนี้ ถ้านะครับเราต้องการอยากจะลบทิ้งทำยังไงนะครับ สร้างมาแล้วอยากลบทิ้งก็ไม่ยากนะครับอ่ะสมมติว่าปิด อ่าเมื่อกี้ผมสร้างหรือยังอ่าหน้าใหม่ยังไม่ได้สร้างนะครับ อ่าต้องการลบใช่ไหมครับ สมมติว่าผมพิมพ์คำว่าตัวอย่าง อ่าสร้างหน้าตัวอย่างอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งกดปุ่มเผยแพร่ เนี่ยก็จะได้หน้าที่สองขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเราทำทดสอบดูเฉยๆเราไม่เอานะครับ ก็กดตรงนี้ครับ กดตรงนี้ลบครับ แล้วก็ตกลง อ่ามันก็จะเหลือหน้าเดียวนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ทีนี้เมื่อเราทำแบบนี้สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าตรงนี้มันจะมีคำว่าเผยแพร่แล้วหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าไม่เผยแพร่คนอื่นก็มองไม่เห็นเหมือนกันนะครับ มันต้องได้รับการเผยแพร่นะครับ ตัวนี้นะฮะ โอเคนะครับ เสร็จแล้วล่ะครับเราก็นะครับ นำไปใช้กับ Line Chatbot ของเรานะครับ เดี๋ยวค่อยไปพูดในคลิปถัดไปก็แล้วกันนะครับว่า เมื่อมีหน้าเว็บแล้วนะครับ เราสร้างไว้แล้วเนี่ยนะครับ เวลา User Chatbot นะครับหรือแตะเมนูแล้วอยากให้มาเปิดพวกนี้นะครับทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยในกันในคลิปต่อไปก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเรื่องของการสร้าง blogger ง่ายๆนะครับ แล้วก็การจัดการเนื้อหาในบล็อกนะครับ เพื่อเราจะใช้ในการ แสดงข้อมูลนะครับ หรือว่านำเสนอข้อมูลนะครับ ในการใช้งานผ่าน Line นะครับ เราก็เอาไว้แค่นี้ก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้ากันแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ